ต่อไปนะครับครูกดบอที่สามนะต่อไปโอ้ซีเอฟวอทวิชชาเซเลคเทอนะครับไซยกมารชาเซมาโบโ,โอเคมา เกฟวยครับชาเซชาพิทวิทชาเตเล็กเทอร์เทอร์สายอัพชาเตมัมโบมาสมัมโบหลอกตายเด้อแคนี้นะเอาใหม่ายโร์่อเกฟวยก่อนชเซชาเกตพิกพวิทย์ชาเซ เล็กเธอไสค์อัพชาติามัมโกมาร์สเยฟพาร์อเคเอาใหม่นะเบฟวายไปแล้วก็ชาติชาขึ้นพิพวิทพิทปปวิทชาติเล็กเธอนะครับพิพวิทแล้วก็ชาติเล็กเธอกับปานหน้าเอาไป four t h r e ว้ ยาช่าสวิตชาเตเล็กเธอสายอัพชาเต้มัมโบสายเกฟวยาเวยเช้า forward พิกทวีตชาเตเล็กเธอสายอัพชาเตมัมโบขวาเกฟวายยาชา่าพิกทวิตชาเตเล็กเธอ ม,มสายเก็บไฟแชช่าก,กับตัว,วตพิทว,วิชาววชาเซเล็กเธอเธอสายอัพชาเซ่มัมปูขวาเก็บไฟช่า์เวิร์ดพิทวิชช่าเซเล็กเธอเล็กเธอเธอสายอัพยกขึ้นชาเซ่มัมปกขวา